สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีและชาวช่อง Tanarot Channel กันทุกคนกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ คือมีการอัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือจี้เครื่องรางอะไรเนี่ย พบกับจี้เครื่องราง tier 1เกมเคมว่า tier 1เลยนะ พร้อมด้วย skill สุดแกร่งนะจะสุดแกร่งจริงหรือเปล่านะ เราต้องไปดูกันนะทุกคน แล้วก็มีจี้เลหลักมามากมายเลยเนี่ย ประมาณ 8 จี้เลยเหรออู้จี้เยอะนะเราไปดูในเกมกันดีกว่านะว่าจี้สุดแกร่ง tier 1จริงหรือเปล่า แล้วนี่อะไรเนี่ย ไม้กายสิทธิ์ dark แล้วก็ไม้กายสิทธิ์ทำลายล้างโอ้คืออะไรเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราค่อยดูกันแล้วกันนะ เราไปดูที่จี้เครื่องรางใหม่กันดีกว่านะ ขออนุญาตดูในสมุดภาพเลยแล้วกันนะว่ารูปลักษณ์เป็นยังไง ก็เหมือนจะเห็นแล้วแหละ โอ้ เป็นอันนี้เหรอ รูปหัวกะโหลกนะ ก็มี 3 เวอร์ชันเลยเหรอ oh my god อ่ะก็ดูที่เวอร์ชันแรกก่อนแล้วกันนะ เป็นเวอร์ชันธรรมดาเนอะ ความสามารถก็หาป้องกันขโมย marble ถือว่าเลิศเลยนะ ก็ไหนดูซิว่าเปอร์เซ็นต์ของอันนี้กับอันนี้ต่างกันไหม ป้องฮะ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ แล้วนี้ล่ะ อ๋อ เหมือนกันนะ ก็เหมือนกันเลยนะ แค่แตกต่างกันแตกต่างกันที่รูปลักษณ์เนอะ ก็แบบนี้จะเท่กว่านะ แบบนี้จะเท่กว่า ส่วนแบบนี้ก็จะแบบว่าดุดันเหมือนกันนะอ่ะก็เปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยนะ ขออนุญาตอ่านแล้วกันนะทุกคน ก็ skill นะก็คือ เพิ่มควบคุมลูกเต๋าแม่นยำนะ 55% นะ บวก 15% เมื่อกดคู่คี่ก็เป็นคุมเต๋าแบบว่าเลิศเลยนะสำหรับคุมเต๋าแบบว่ากดคู่คี่แล้วแม่นขึ้นน่ะ แล้วก็ skill ต่อไปก็คือ โอกาส 40% ป้องกันขโมย marble นะ <laughs> คือฉันงงตรงนี้แหละที่ฉันบอกว่าฮะไอ้ตรงนั้นแหละคือฉันงงตรงนี้เลยนะทุกคนทำไมมันแค่ 40% คือมันน้อยมากน้อยจริงๆนะทุกคน แล้วก็ skill ต่อไปคือ ป้องกัน skill บังคับย้ายนะ ไม่มีการป้องกันดักจับนะทุกคนแค่ป้องกันบังคับย้าย 2 ครั้งนะทุกคน 85% คือ <laughs> เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่า มันก็เป็นหมวกป้องกัน debuff อะ ไม่ใช่ดิขออภัยมันเป็นหมวกป้องกันขโมย marble นะทุกคน ซึ่งป้องกันขโมย marble ในตอนนี้มันมีน้อยอยู่ มันก็เลยดีนะตอนนี้ แต่ถ้าอนาคตมีป้องกันขโมย marble มาเยอะๆฉันมองว่าจี้ชิ้นนะไม่ค่อยเท่าไหร่ คือที่ฉันบอกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เพราะว่า เปอร์เซ็นต์อ่ะมันแค่ 40% ซึ่งมันน้อยมาก น้อยมากจริงๆ น้อยเท่า orb เลยนะ สามารถไปหา orb 35-40% ได้นะทุกคน แต่ว่าไอ orb พวกนั้นอาจจะต้องเสียเงินนิดนึงนะ ซึ่งมันน้อยจริงๆนะ 40% อ่ะ และ 40% บางที มันไม่ค่อยเห็นผลด้วย ซึ่งฉันก็มีอยู่แล้วใน ID หลักอะที่มันเป็น orb ป้องกันขโมย marble 40% ซึ่งถ้าใครอยากได้ก็สามารถหาได้เลยนะ ฉันก็คงคิดว่าอาจจะหา อาจจะนะ ขอไปคิดดูก่อนนะทุกคน อ่ะแล้วก็สำหรับคนที่ คนที่แบบทำอีเวนต์นี้ทุกคนก็จะได้ orb 80% นะเป็นความสามารถของไทเทเนียมนะป้องกันบังคับย้ายและการดักจับนะเฉพาะวันที่19วันที่19และก็วันที่20นะก่อนเที่ยงคืน2วันเท่านั้นนะสำหรับจี้ใหม่นะทุกคนแล้วก็มาดูที่จี้เลหลังกันดีกว่านะว่าจี้เลหลังมีอะไรกันบ้าง จี้เลหลังนะก็อันแรกเลยนะทุกคนก็คือโดนกัปตัน Super Dimension ก็เป็นโดนจัดโอลิมปิกนะแต่ไม่ดูดหน้าหลัง4ช่องนะทุกคนแค่จัดโอลิมปิกเฉยๆนะจี้ชิ้นนี้เป็นยังไงจี้ชิ้นนี้ดีนะดีมากสำหรับตัวละครที่ต้องการที่ ลบล้างพื้นที่อย่างเงี้ยอย่างเช่นตัวละครอย่างฮอรัสอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ตัวละครที่ต้องการลบล้างพื้นที่อีกอะไรนะ อ้อ อะไรนะ <laughs> บอสซัม ตัวละครเหล่านั้นน่ะฉันมองว่าจี้ชิ้นนี้เหมาะนะแล้วก็อันต่อไปก็คือปืนหมัดสุดสาครสำหรับชิ้นนี้ถามว่าดีไหมก็ดีนะมีความสามารถป้องกันขโมยมาเบิลแล้วก็มีความสามารถมาเตะแล้วก็กันวิกนะถ้าใครอยากได้ให้กับตัวละครอย่างตัวละครสุดสาครนะเอาไปเล่นคู่ได้นะทุกคนก็สามารถหาจี้ชิ้นนี้ได้นะเพราะว่ามันจะ combo กับสุดสาครตรงที่ว่าทอยผ่านทีก็มีหมัดเตะจากอันนี้แล้วก็มีกับ มี skill อย่างอะไรนะ โซ่ตรวนเมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามอ่ะฉันมองว่าจี้ชิ้นนี้ก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็ต่อไปก็คือหุ่นยนต์ double ซากุระโลซูเปอร์ก็มีความสามารถทอย3ครั้งนะไปไหนก็ได้นะ 85% นะแล้วก็มีความสามารถ 35% double นะทุกคนแล้วก็มีชาร์จโล่ 40% นะบวก 10% เมื่อไม่แสดงผลด้วยนะแล้วก็มีความสามารถเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ฉันนะก็ขโมยการ์ดดวง 55% เป็น skill ที่เป็นยังไงดีอะเป็นความสามารถที่เยอะมาก 1 2 3 4 4 ความสามารถนะก็ฉันมองว่าจี้ชิ้นนี้เหมาะกับตัวละครสายวิกที่ไม่มีโล่ซูเปอร์เหมาะมากจริงๆอย่างเช่นตัวละครอย่างแจวอนเล่นได้นะถ้าใครเล่นตัวละครอย่างแจวอนอ่ะฉันมองว่าจี้ชิ้นนี้เหมาะเพราะว่ามี ทอยแล้วไปไหนก็ได้แล้วก็มีเบิ้ลอีกต่างหากเบิ้ลเปอร์เซ็นต์สูงมากนะถ้าเป็นเวอร์ชัน dark อ่ะแล้วก็มีโล่ซูเปอร์ให้อีกนะซึ่งเหมาะมากจริงๆนะถ้าใครอยากหาให้กับแจวอนฉันแนะนำนะสำหรับชิ้นนี้ แล้วก็อันต่อไปนะก็คือราชาที่ถูกประเทศหุ่นไลกา ก็มีความสามารถของ หมัดเตะแล้วก็หมัดสับหุ่นไลกานะแล้วก็มีความสามารถของเนรเทศซึ่งที่ชิ้นนี้จะเหมาะกับตัวละครสายทอยผ่านอย่างเช่นสุดสาครหรือไม่ก็เดทร่างแรกฉันมองว่าจี้ชิ้นนี้เหมาะมากถ้าใครอยาก หาให้กับตัวละครเหล่านั้นก็สามารถเอาไปเล่นได้นะทุกคนสำหรับชิ้นนี้หรือเอาไปใส่กับตัวละครที่ การโจมตีน้อยๆอ่ะก็สามารถเอาไปเล่นคู่ได้นะแล้วก็ต่อไปก็คือหมัดแมวเหมียวโกรธเหมียวเหมียวนะก็คือหมัดเตะนะ 65% แล้วก็ อะไรอะเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark อ๋อเมืองผุดนะคือโดนเมืองผุด 50% บวก 10% เมื่อมาแสดงผลแล้วก็ยิงระเบิดตามใจชอบนะ 55% ก็สำหรับชิ้นนี้นะเป็น จี้สายปั่นป่วนเพราะว่ามีทั้งโดนเมืองผุดเอาไว้กันฝ่ายตรงข้ามนะกันลายกันอย่างเงี้ยได้นะแล้วก็มีปาระเบิดเอาไปทำให้ฝ่ายตรงข้ามรำคาญเล่นแล้วก็มีหมัดเตะเอาไว้โจมตีนะ ก็เป็นจี้สายปั่นป่วนนะทุกคนก็สามารถเอาไปเล่นคู่กับตัวละครที่ต้องการป่วนฝ่ายตรงข้ามบ่อยๆได้นะอย่างเช่นตัวละครอะไรเดีย ตัวละครอย่างสุดสาครก็ได้นะฉันมองว่าก็พอได้นะสำหรับชิ้นนี้แต่ว่า สำหรับชิ้นนี้ฉันมองว่าไปเล่นปืนหมัดจะดีกว่านะ หมัดสุดสาครอ่ะก็แล้วแต่คนอยากจัดที่จัดเซตแล้วกันนะแล้วก็ต่อไปคือรองเท้ากระต่ายต้องคำสาป ก็สำหรับจี้ชิ้นนี้นะก็มีความสามารถของ debuff กุหลาบแล้วก็มีความสามารถก็พื้นที่หัวมุมและพื้นที่พิเศษก็คือ Dimension นั่นเองนะก็เป็นจี้สาย debuff กุหลาบที่ debuff กุหลาบ pure ๆเลย <laughs> มีแค่ skill เพิ่มมาอีกก็คืออะไรนะ Dimension แค่นั้นเลยนะ2ความสามารถนะก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถจัดได้เลยนะแล้วก็ต่อไปก็คือโดรนกักขังดีเจ ก็สำหรับโดรนนี้เป็นโดรน สายแบบว่า เคลื่อนที่แล้วก็โจมตีนะเพราะว่ามี skill อย่างโดรนนะทุกคนก็ 50% บวก 5% เมื่อไม่แสดงผลแล้วก็มีความสามารถเมื่อตกเมืองของตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนก็ตามนะเกาะก็ได้นะหรือว่าเป็น landmark หรือว่าเมือง1หลัง2หลัง3หลังก็ได้นะก็จะย้ายทันทีภายในแถวนะทุกคนก็เป็นการย้ายภายในแถวนะแต่ skill นี้สามารถติดในประเทศได้นะทุกคนถ้าใครจะเล่นก็ข้อควรระวังนิดนึงนะสามารถติดในประเทศได้แล้วก็มีความสามารถขังคุกฝ่ายตรงข้ามนะทุกคน 42% ถ้าเป็นเวอร์ชัน Dark จะเป็น 45% นะเป็นขังคุกของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะเป็นจี้ที่ดีมากๆถ้าใครอยากได้ก็สามารถหามาเล่นได้นะเป็นจี้โดรนที่ดีมากๆเลยนะสำหรับชิ้นนี้ แล้วก็อันต่อไปก็คือ รองเท้าติดปีกโค ชิ้นนี้ก็ ส่วนมากคนจะเอาไปเล่นคู่กับตัวละครอย่างแมเรียวนะก็มีความสามารถกันวิกนะ 90% 1 ครั้งแล้วก็มีความสามารถ Dimension นะ 50% นะแล้วก็มี ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะ 42% ถ้าเป็นเวอร์ชัน Dark ก็เป็น 45% นะส่วนมากคนจะใส่ชิ้นนี้ไปให้กับตัวละครแมเรียวถ้าใครมีตัวละครแมเรียวอยู่แล้วจี้ยังไม่พร้อมอ่ะก็หาชิ้นนี้ไปเล่นได้นะทุกคนโอเคหมดหรือยังเอ่ยแล้วก็เวอร์ชัน Dark เนอะ เวอร์ชัน Dark นี่นะทุกคน ก็ แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะ อีเวนต์แลกเปลี่ยนเหรอ ปากกานะก็มาหา A บวกกับ A นะก็คือได้จากการเล่นชนะแล้วก็เล่นแพ้นะทุกคน ก็อย่างละหนึ่งรอบ นะทุกคนก็สามารถได้รับอันนี้ไปเลยนะ เอามาแลกอันนี้แล้วก็รับปากกาหมึกซึมที่ดีที่สุดนะ S นะก็น่าจะได้วันละ1ครั้งต่อ1ปากกาเนอะก็ทุกคนอย่าลืมมาทำกันนะทุกคนก็ของฟรีนะมันแจกเพชรแจกอะไรด้วยหมดหรือยังเอ่ยหมดแล้วเนอะโอเคอ่ะแล้วก็มาดูที่ร้านค้ากันดีกว่านะร้านค้า flash sale นะอันแรกก็คือตัวสุ่ม super premium บวก5คูณ20เลยนะแล้วก็ลูกบาศก์แบบเลือกแสงเกียรติยศนะ 2.99 เหรียญนะทุกคนก็ราคาไม่แรงมากอ่ะแล้วก็ ร้านค้าลึกลับนะอันแรกก็คือลดส่วนลด 50% 5.99 นะ รอบนี้แพงอยู่นะก็มีแสงแห่งอีโวแล้วก็ไม้กายสิทธิ์ทำลายล้างนะก็เหมือนเปลี่ยนรูปลักษณ์แหละทุกคนแล้วก็ไม้กายสิทธิ์ dark นะ ก็ในราคา 5.99 นี้ <laughs> 5.99 นะทุกคนก็นี่คือลดราคาแล้วหรอแพงอยู่นะแล้วก็อันต่อไปก็คือลดราคาสุดๆนะจาก10เหรียญเหลือ5เหรียญนะทุกคนก็เป็นแพ็กเกจเพิ่ม rate นะบวก3คูณ2นะแล้วก็ต่อไปก็คือโอ้ ก็คือ dark นะตัวสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิต dark นะ S บวก5จี้นะทุกคนแล้วก็ การทำลายล้างเป็นแสงแห่ง EVO นะ1อันนะอันนี้เลยนะทุกคนที่เป็นรูปหัวใจกะโหลกอะแล้วก็แสงแห่ง EVO นะ1อันในราคา 14.99 เหรียญนะนี่เลยนะอันนี้นะทุกคนแล้วก็อันต่อไปก็คือโอ้ 2,000 เพชรแล้วก็ 2,000 หินเพชรนะแล้วก็ตั๋วแปรรูปแม่นยำนะ1ใบก็ในราคา 2.99 เหรียญนะถ้าใครเพชรน้อยหรือว่าลูก อะไรนะ ลูก หินเพชรอะ <laughs> หินเพชรน้อยอะก็สามารถซื้อได้เลยนะเพราะราคามันไม่ได้แรงมาก 2.99 เหรียญนะสมมติจู่ๆสมองฉันก็อ้องเฉยเลยนะต้องขออภัยแล้วก็ชิ้นส่วนหมวกแตกนะ A บวกก็คือวัตถุดิบของอีเวนต์นี้นะ1อันแล้วก็ตัวสุ่มที่เครื่องรางวัตถุดิบอีเวนต์นะ2กล่องนะทุกคนสุ่มระหว่าง A จนถึง S เลยนะ2กล่องแล้วก็ตัวสุ่มซูเปอร์พรีเมียมนะบวก50กล่องนะในราคา 5.99 เหรียญนะ ยังไม่หมดนะทุกคนเหลืออีกอันนึง อันนี้ก็คือ4เหรียญนะทุกคนก็สุ่ม อะไรอะวิญญาณ1จนถึง3นะ ในราคา 3.99 นะน่าจะเป็นวัตถุดิบของอีเวนต์นะทุกคนเดี๋ยวไปดูก่อนนะใช่ไหม ใช่นะก็เป็นวัตถุดิบของอีเวนต์นะก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถซื้อได้เลยนะทุกคนก็ในราคาแค่ 3.99 เหรียญเท่านั้นนะก็ตีเป็น4เหรียญเนอะแล้วก็มาดูที่ร้านค้าธรรมดากันดีกว่านะร้านค้าอันแรกก็คือร้านค้าพิเศษ tier 1 tier 1อีกแล้วก็ไม้กายสิทธิ์ทำลายล้างนะเปลี่ยนรูปลักษณ์กันทุกคนก็คือ limited นะสำหรับ dark ก็ 1.99 นะแล้วก็อันต่อไปก็คือ อะไรอะลูกบาศก์สุ่ม 1,000 เพชรนะหรือ สุ่มจี้เครื่องรางป้องกันขโมยมาเบิลโอ้ 2.99 นะ 1,000 เพชรแน่นอนนะแล้วอันนี้ก็เหมือนกันนะก็อันนี้เป็น500เพชรนะแล้วก็สุ่มระหว่างจี้เครื่องรางป้องกันขโมยมาเบิลนะ 1.99 นะทุกคนก็ราคาต่างกันนะแล้วก็เพชรต่างกันด้วยนะแล้วก็อันต่อไปก็คือโอ้ ความสามารถของไทเทเนียมนะเป็นแสงเกียรติยศนะ 3.99 นะเป็นการันตี 80% นะทุกคนถ้าใครอยากได้ก็สามารถจัดได้เลยนะแล้วก็ต่อไปก็คือแสงแห่ง EVO 4.99 กับ 4.99 แสงแห่งการทำลายล้าง EVO นะ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถจัดได้เลยนะทุกคนแต่ก็ต่อไปก็คือร้านค้าสติกเกอร์นะ ก็ ถ้าใครขาดสติกเกอร์ยังขาดอยู่ก็สามารถเข้ามาซื้อได้เลยนะทุกคนก็ราคาไม่แรงมากนะสำหรับสติกเกอร์แบบว่าการันตี3ดาว2ดาว1ดาวเนี่ยก็ในราคาที่ 1.99 เหรียญนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนอะแล้วก็วัตถุดิบของอีเวนต์ก็แล้วแต่ทุกคนจะซื้อเลยนะสำหรับหน้านี้ก็ไม่ขอพูดนะแล้วก็ต่อไปก็คือร้านค้าจี้เครื่องรางนะวาย 4.99 เหรียญ2กล่องเลยนะก็เป็นจี้เครื่องรางสุดฮิตนะ อะไรอะ แพลตินัมกับ Limited Edition นะ ก็เป็นการสุ่มนะทุกคนถ้าใครอยากได้ก็สามารถซื้อได้เลยนะ2อย่างนี้แล้วก็ต่อไปก็คือ 1.99 กับ 0.99 นะก็เป็นแพลตินัมทั้งคู่เลยนะแตกต่างแค่จำนวนที่เราจะได้ของนะถ้าใครอยากสุ่มก็สามารถสุ่มได้เลยนะแล้วก็อันต่อไปโอ้ <laughs> อะไรอะ ก็ แบบเลือกนะทุกคนแบบเลือกก็มีตามนี้เลยนะป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย40จนถึง45นะแล้วก็มี ขโมยการ์ดดวง50จนถึง60ตัดนางฟ้า70จนถึง75แล้วก็ออกเกาะ80จนถึง85แล้วก็ป้องกันขังคุก35จนถึง40แล้วก็คูณเมือง248นะ35จนถึง40นะ 1.99 เหรียญเท่านั้นแล้วก็มีขายแยกด้วยนะถ้าใครอยากซื้อก็สามารถซื้อได้เลยนะครับแล้วก็อันต่อไปหมดหรือยังเอ่ย หมดเลยเนอะก็ประมาณนี้แล้วกันนะอันนี้ มันมาตั้งแต่อีเวนต์ที่แล้วนี่นะฉันลืมพูดนะก็เป็นการเติมไปเรื่อยๆนะทุกคนก็จะได้รับของรางวัลนะถ้าเติมจำนวนครบก็จะได้เพชรไปเลยนะทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย 1,500 เพชรนะเติมอันไหนก็ได้นะแค่อย่างละ1นะต่อวันก็จะได้รับวัตถุดิบเอสไปเลยนะทุกคนเอาไปแลกจี้ที่มันไม่ค่อยดีอ่ะเป็นจี้ที่แบบว่าไม่ดีอ่ะทุกคน <laughs> ก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถทำได้เลยนะโอเคทุกคนก็สำหรับอีเวนต์นี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างสำหรับฉันนะทุกคนก็อีเวนต์นี้ตอนแรกฉันคิดว่าจะทำนะแต่ตอนนี้ก็คือไม่ทำแล้วก็เพราะว่า จี้เปอร์เซ็นต์อะเปอร์เซ็นต์มันน้อยเกินไปอะ 40% อะ 40% เองทุกคนซึ่งฉันว่าฉันไปรอออฟในอนาคตดีกว่านะ 40% 35% เนี้ยเอามาทำเป็นออฟอะออฟใส่ให้กับพวกหมวกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายหรือว่าหมวก debuff ขออภัยนะหมวกโล่ซูเปอร์หรือหมวกเนเทศก็ได้นะประมาณ 3-4 หมวกเนี้ยฉันมองว่าอนาคตอะไปหาออฟ30 40 50เนี้ย มาใส่ดีกว่า50ไม่มีนะ45มีสูงสุด45นะในเวอร์ชัน ออฟของ EVO ทุกคนก็ฉันมองว่ารออนาคตดีกว่านะเผื่อมันมาขายในร้านค้าลูกอมดาวด้วยไงที่เป็น ออฟป้องกันขโมย marble น่ะมันชอบมาขายตรงช่วงเนี้ยทุกคนเนี่ยตรงหน้าเนี้ยก็ฉันว่าอนาคตดีกว่าสำหรับฉันก็คงไม่ทำนะตอนแรกว่าลังเลอยู่เลย <laughs> ก็สำหรับเพื่อนๆทำกันไหมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะถ้าทำแล้วหมดกันเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบายฝากกดไลค์กับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ไปแล้วนะบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีกับ LINE เกมเศรษฐีนะ